อะไรคือตัวชี้วัดว่าถึงพระรัตนตรัยเพราะหลายคนก็จะบอกว่าฉันถึงเต็มหัวอกหัวใจเลยแต่ว่าก็บนบานศาลกล่าวไหว้เทพเจ้าอะไรเต็มไปหมดอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์อะไรคือตัวชี้วัดคะพระอาจารย์
เมื่อพระรัตนตรัยถูกทำให้เข้าใจผิดพลาดว่าพระรัตนตรัยเป็นอย่างที่เราเคยยึดพึ่งยึดถือมาแต่ปางก่อนนั้นนั่นก็คือการยึดถือพระรัตนตรัยผิดการเข้าถึงรัตนตรัยในลักษณะแบบนั้นแม้จะสร้างความรู้สึกทางใจว่าเราได้ยึดพึ่งได้อย่างเต็มเหนี่ยวแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ใช่ตัวรัตนตรัยอยู่ดีเพราะไม่ใช่รัตนตรัยที่เป็นตัวรัตนตรัยโดยตัวของรัตนตรัยเอง พระรัตนตรัยที่เป็นตัวรัตนตรัยเองนั้นเป็นพระรัตนตรัยโดยหลักธรรมชาติเป็นพระรัตนตรัยที่มีอยู่แล้วคำว่าพุทธะเนี่ยมีอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าเพราะยุคสมัยที่ไม่มีพุทธเจ้าก็จะมีบุคคลที่เรียกว่าปัจเจกพุทธะมาค้นพบสภาพแห่งพุทธะนี้ธรรมะก็เป็นธรรมชาติที่ทรงอยู่มีอยู่ถ้าไม่มีธรรมะก็ไม่มีผู้ตรัสรู้ธรรมเพราะธรรมะนั้นมีอยู่การตรัสรู้ธรรมจึงมีคือเข้าไปรู้ธรรมน่ะมันจึงมี สังฆะก็